โลกสดุดีพระปรีชาชา
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2498 ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ทำให้ทอดพระเนตรถึงความทุกข์ยากและความเดือดร้อนของราษฎร ส่วนใหญ่เป็นชาวนาชาวไร่ที่มีชีวิตความเป็นอยู่ยากลำบาก ดังเช่นปัญหาด้านเกษตรกรรมไม่ได้ผล เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน จึงมีพระราชประสงค์ที่จะจัดหาอาชีพเสริมให้กับราษฎร นอกเหนือจากการทำการเกษตร เพื่อเพิ่มพูนรายได้เพียงพอแก่การยังชีพ ทั้งยังสอดคล้องกับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความยั่งยืน ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเล็งเห็นว่าราษฎรในชนบท ต่างมีฝีมือทางหัตถกรรมพื้นบ้าน และเป็นมรดกของปู่ย่าตายายที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือหรืองานช่าง ทั้งการทอผ้า จักสาน งานปั้น งานแกะสลักและงานประดิษฐ์ ด้วยทรงตระหนักว่าหัตถกรรมพื้นบ้านในแต่ละท้องถิ่น ล้วนมีความงดงามและมีคุณค่าที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวเอง นับวันจะยิ่งสูญหายไปตามกาลเวลา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการอนุรักษ์ และฟื้นฟูงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านในทุกสาขา และทุกภูมิภาคไปพร้อมๆกัน
สำหรับงานศิลปาชีพเป็นงานที่ข้าพเจ้าภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นงานที่ทำให้ข้าพเจ้าทราบว่าคนไทยของเราเก่ง มีสายเลือดของช่างฝีมืออยู่ทุกคน คนไทยเรามีความละเอียดอ่อน และฉับไวต่อการรับศิลปะทุกชนิด ขอเพียงแต่ให้เขามีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกฝน เขาก็จะแสดงความสามารถออกมาให้เห็นได้
พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ